สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อย วันนี้ผมพาทุกท่านมาชมบรรยากาศท้องไร่ท้องนาครับ ที่บ้านต่างจังหวัด อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ อันนี้ ข้าวครับ ปลูกเขียวขจี มองแล้วสบายตาสบายใจดีครับ พาทุกท่านมาชมบรรยากาศ ท้องทุ่งนา เมฆก่อตัว อือหือ มืด แต่ไม่น่าตกครับฝนไม่น่าตก มาชมบรรยากาศเพลินๆ สบายๆครับ ท่ามกลางธรรมชาติ ต้นลานครับ ต้นใหญ่เลยครับต้นลาน หลายปีก็กว่าจะออกดอกทีครับต้นลาน ต้นสูงใหญ่ยังไม่ออกดอกเลยครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับพาทุกท่านมาชมท้องทุ่งนา สบายสบายครับเพลินๆสบายตาสบายใจครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ